สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
แหมวันนี้เป็นวันพฤหัสที่เท่าไหร่
วันพฤหัสที่หก
โอ้
อืมเกือบจำไม่ได้
วัน เกือบจำไม่ได้แต่ว่าหลงวันหลงคืนนะครับรายการคุ้ยข่าวขำของเราก็เป็นประจำตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
ครับ
ทางช่องซีแบน
ครับ
แล้วก็หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ
อือหือ
แล้วก็ทีนี้ ทีเนี้ยจานดำของเราเนี่ย
อืม
จะมีรายการเนี้ยอยู่ตลอดเลย นะครับอยู่ตลอดเลย ตั้ง
อยู่ชั่วนิรันดร์
เอ้ย
อืมชั่วนิรันดร์เลย
อะไรจะยืนยาวอะไรขนาดนั้นเชียว นะครับเฮ้ย
ถ้าในกรุงเทพเราก็กดหนึ่งเก้า
กดหนึ่งเก้า
ก็เห็นหน้าพวกเรากัน
ครับผม
อืมโดยพวกเรานี่แหละโดยคุณ
อืม
อภัยเอ้ยไม่ใช่
ไผ่ทางโน้น
โอภัยทางนู้น
คือรายการคุ้ยข่าวขำจานดำวัน
วัน
วัน
เลส
เลสคิว
คิวนะครับเจอกันแน่นอนเป็นเอาข่าวมาเล่ากันให้ ไม่ซีเรียสมากนะ
ครับผม
อืม
ของเราเป็นพวก
ข่าว
ลากยาของเรานี่แหละ
อืมข่าวในบ้านข่าวนอกบ้านข่าวในเมืองข่าวนอกเมือง
อ่าฮะอ่าฮะ ขอ ขอแก้ข่าวสักนิดนึงเมื่อกี้คุณ
ว่า
ครับ
บอกว่าว่าพฤหัสที่หกมันไม่ใช่แล้วล่ะ
ไม่ใช่เหรอครับ
เป็นวันพฤหัสที่เจ็ดก็เล่นมุกมาเราก็ตอบไม่ทันเพราะว่าเออ วันหลังก็นัดกันก่อนสิ เออหกแล้วเราจะได้ตอบว่าเจ็ดไง
เออไม่
เล่นมุกมาเราผิดเองผมผิดเอง
ไม่ไม่ เออมันก็หกก่อนไงอะไรจู่ๆจะเจ็ดเลยมันไม่ใช่
เออ อ๋ออ๋อ
มัน ห้าแล้วก็ต้องหกก่อนแล้วถึงจะเจ็ด
เออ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 
อ่ะ
อืม
อย่าเถียงกัน
วันนี้
ครับ
วันนี้
แน่เอาอะไรมาเล่นอีกแหละ
คุณรู้จักว่า
อะไรวะเนี่ย
อ๋อแมว
แมวที่ไหนแล้วโอ้โหไก่
เอาเอา
โอ้เนี่ยเขาบอกอะที่ผมหยิบ
ไม่ ไม่ผมว่าคุณน่ะหน้าเหมือนแมว
<laughs> เขาบอกว่าไอ้ตุ๊กตาพวกเนี้ยที่เป็นข่าวดังที่สุดก็คือตุ๊กตาเฟอร์บี้ใช่ไหม
ตุ๊กตาเจ้างามดังหง
ดังโฮ
อันนั้นมันเพลง
ใครเห็นต้องลง
ไม่ใช่แล้วตุ๊กตาเฟอร์บี้ตอนนี้ที่กองปราบปรามนะครับมีผู้ผู้เสียหายยี่สิบสี่ราย
อือหือ อืม
มารับเงินคืนจากเจ้าของแล้วเพราะว่าเป็นข่าวข่าวดังมากเรื่องการลอก ล่อลวงหลอกลวง
อ๋อ
ใน
จำ
ฮะ
การเสียทรัพย์
จำนวนเงินเยอะนะน่ะ
จำนวนเงินเยอะเททั้งหมดห้า
ห้าล้านกว่ากว่า
ห้าจุดหนึ่ง ห้าล้านหนึ่งแสนบาทนะครับตอนนี้เอามาคืนแล้วก็
โอ้โห มารับขึ้นไปก่อนคนละห้าบาท
คนโอ้ยเขาก็
เอา
ใครเสียเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะฮะ
เออ
เหรอ
นะฮะ
เอ้าแล้วไอ้นี่ไปเกี่ยวอะไรกับเฟอร์บี้
คือหยิบไม่ทันไง หยิบไม่ทันจะเจอนี่
หา
ขวามา
หาหา
หาซื้อยากไง
โอ้ย
เออแต่อัน
อืม
กำลัง
นี้ดีกว่านะพูดถึง
กำลังหิวนี่วางวางให้ดีนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ระวังตีนไปชี้หน้าเขา
โอ
เดี๋ยวมีเรื่องกันอีก
้
<laughs> โอ้คุณนี่หาเรื่อง มีข่าวข่าวอะไรบ้างวันนี้
แหม่ วันนี้แหละครับวันนี้เราก็มีข่าวไอ้นี่เลยเรื่องใหญ่มากเลยโด่งดังทั่วโลกเลย
ครับ โอ้โหอะไรนะ
ประธานาธิบดีชาเวฟ ถึงแก่อนิจกรรมแล้ว
ประธานาธิบดีประเทศอะไร
เป็น ประธานาธิบดีประเทศเวเนซุเอลา
โอ้โหประเทศนี้นะ
อือหื อ
คุณภาพน้ำมันของเขาดีที่สุดเลย
สุดยอดของโลกเลย
ไม่เยอะนะไม่เยอะอย่างพวกตะวันออกกลางเนี่ยจะมีปริมาณเยอะ
อืม
แต่คุณภาพน้ำมันต้องยกให้ที่เวเนซุเอลา
เวเนซุเอลานี่เลย
เลอโอ้
เออ
ต้องต้องบอกเลยว่าน้ำมันเนี่ยมันมาใช้กับอ่า ไอ้เครื่องยนต์
ครับ
อือหือ
หรือว่าเอาไปทอดปลาทู
เอาไปทุยให้ใครกินล่ะครับท่านใครจะกิน
มัน
นี่ครับ
พูดถึงน้ำมันนะ
เออ
คุณภาพดีอ่ะต้องบอกเลยว่าเป็นน้ำมันที่เอาไปใช้กับอะไรนะเครื่องยนต์กลไก
เออหือ
ถ้าคุณภาพดีที่สุดเนี่ยมันต้องน้ำมันเครื่องบิน
ก็น้ำมันเครื่องบินก็จากนี่เลยนี่แหละจากประเทศเวเนซุเอลานี่แหละ
เขาเป็นคนสุพรรณคนบ้านนอกเนี่ยเขารู้จักเครื่องบินด้วยเหรอเขาเคยขึ้นมาถามเลย
วันนั้นเขายังบอกว่าเรือบินอยู่เลย วันนี้วันนี้เขาเป็นทันทันสมัยอะวันนี้
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เคยเคยแหงนมองดู
เออ อ่า
น้ำมันน้ำมันที่เขาเอามาผลิตเนี่ยบางท่านคือตามตลาดใช่ไหมเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยเหมือนกันนะแก๊สโซฮอล์หรืออะไรเงี้ย
อ่าฮะ เออ อ่าฮะ
แต่คุณภาพจะไม่เหมือนกันถ้าคุณภาพดีเขาจะคัดไปทำน้ำมันเครื่องบินเพราะว่าการ
ไม่เหมือน
ไปใช้กับเครื่องบินเนี่ยการเผาไหม้เนี่ยมันละเอียดมากกว่าเครื่องยนต์รถธรรมดา
ครับ อืม
ถ้าไปเอาประเทศอื่นมันจะบินไปไม่ถึงมันจะไปหล่นมหาสมุทรก่อน
ครับ อือหือ
อืม
เพราะน้ำมันมันไม่มีคุณภาพ
อืมมัน
อืมถ้า
ต้องใช้น้ำมันพราวแล้วมั้งงั้น
<laughs> นี่ เอาเข้าเรื่องก่อนประธานาธิบดีฮิวโก้ชาเวฟคนเนี้ยเป็นประธานาธิบดีที่ชาวโลกยกย่องแล้วก็คนในประเทศเวเนซุเอลาเขาเนี่ยรักใคร่มาก
ครับ ว่า อ๋อ
เพราะเขาเป็นคนเดียวที่กล้าต่อกรกับทางตะวันตก
อืม
พอเขาได้เป็นประธานาธิบดีเขาจะไปเปลี่ยนแปลงระบบปกครองในบ้านเขาเนี่ยเขาไปเอาใจใครรู้ไหมเขาไปเอาใจกลุ่มพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นรัสเซีย
อ๋อ อืม
เป็นบราซิล เป็นบาเลนอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
ซึ่งทางฝ่ายอเมริกาเขาก็ไม่ค่อยจะพอใจไม่ค่อยเต็มใจจะคบเขาก็เลย
บ้านซิลบ้านซิล คือไม่ไม่ไม่ชอบกับประธานอือฮึ
เขาก็ไม่แคร์เลยเขาไม่สนใจเลยเขาสนใจทำให้คนในบ้านเมืองของเขาคนประเทศของเขาเนี่ยอยู่ดีมีสุขมีกินมีใช้ปรับวิริยะฐานะของเขาให้ดีขึ้นให้พลเมืองเขามีกิน
อืม อืมอืม
เสียดาย
นี่เลย
สสหรัฐอย่างนี้แหละเขาก็อย่างเงี้ย
เสียดาย เสียดายเสียดายจังเลยแกอายุสั้น
ทำไมอ่ะ
ก็อยากจะให้มาประเทศเราไง
อืม
มาทำไม
เขาเอาใจพันธมิตร
เอ้าคุณรู้ได้ไงใจพันธมิตร
ก็เขาพูดอยู่ตะกี้เนี้ยให้มาบ้านเราจะได้มาเอาใจนปช
ไม่ ผมหมาย
จะได้ปองดองกันที
อา
เออเอ่อ
คุณไข่พันเขียวครับ
เออ จะได้รักใคร่กันทันที
คุณไข่พันเขียวครับ
เออ
เขาเอาแต่ใจเอาใจพันธมิตรอย่างเดียวไม่ได้
ใช่
ต้องให้ชาเวฟเนี่ยมาบ้านเราด้วย
เออ
มาเอาใจพวกเสื้อแดง
ใช่
โอ้
ผมขนาดขนาดผมผมยังไม่เอาใจใครเลยจะมีทั้งแดงทั้งเหลืองใช่ไหม
อ่า เดี๋ยวครับคุณไต่ศรีวิติครับ
เอา เอาวางเอาขาไปทางนู้น
คุณ เอ่อ <laughs> คุณไผ่พันเขียวเขาเข้าใจอะไรผิดไปครับ
เออ
พันธมิตรของผมในนี้ไม่ได้หมายความว่าพันธมิตรในบ้านเรา
พันธ
แล้วเขียนยังไง
ผมหมายถึงว่าในกลุ่มพันธมิตรของเขา
พันธมิตรระหว่างประเทศ
เออในกลุ่มพันธมิตรในเครือกลุ่มอ่าที่เขาแบบอยู่ในกลุ่มของเขาอ่ะ
ไม่รู้ฉันไม่รู้จักเมืองนอกฉันรู้จักกับประเทศไทยมีแต่พันธมิตรกับเสื้อแดง
อื
ขึ้นสมองเลยไหม
อ้าวบ้านเรามันโอ้
โอ้โ
ถามจริงๆอยู่ฝ่าย
โห
ห
ไหน
ชนะ
เออ
ข้างไหนชนะอยู่ฝั่งนั้น
เออนั่นแหละ
นั่น เป็นไง
คนศรีสะเกษแน่ๆเลย
ฮะ
อืมรู้ได้ไง
เออคนสองหัวไงศีรษะกับเกศ
ศีรษะ
แม่
สีโอ้โห
อ่ะของคุณว่าไงว่าไง
เดี๋ยวถ้าไอคน
ว่า
ไม่ตอนนี้
พิษณุโลก
ตอนนี้ใครใครใครใจไม่ดีรู้ไหม
ครับ
ใคร
ใครรู้สึกว่าวิตกกังวลรัสเซีย
อ้าวเขากังวลเรื่องอะไร
ไออุกาบาตลงไปไง
รัสเซีย
เอ้ยคนคนละเรื่อง
อันนี้ไม่เกี่ยวกับอุกาบาตแล้ว รัสเซียเนี่ยเป็นประเทศที่ขาย สตราวุธขายอาวุธให้กับชาเวฟให้ประเทศเวเนซุเอลา
เออ อ๋อ
ก็บอกรัสเซียตายดิตามประชาเวฟไป
เออเอ้ย
ไปขายด้วยกันนู่น
ไป
เอา
มาเสียอกเสียใจทำไม
เออ
อ้าวแล้วก็ยังมีบราซิลอีกบราซิลก็ได้รับการช่วยเหลือ
ฟุตบอลเก่งนะบราซิลนะ
บราซิล
เตะเคลียร์แล้วเตะโอ้โห
อิหร่านเนี่ย คือว่าได้รับอานิสงส์จากอา ฮิวโก้ชาเวฟคนนี้
อื
เขาเป็นคนที่
อ๋อ
ม
จุนเจือแบบประเทศเพื่อนพ้องประเทศในกลุ่ม
อ่าฮะ
พันธมิตรของเขาเนี่ย
อ่าอ่า
เยี่ยม
มีอะไรขาดแคลนเขาจะส่งช่วยเหลือตลอด
อ๋อแต่สหรัฐไม่ไม่ไม่สนใจ
เออสหรัฐเขาก็สูญเสียสิเขาก็สูญเสียแบบรายได้สูญเสียการส่งออกอะไรของเขา
อ๋อ
เป็นไงข้อมูลแน่นปึกเลยละเอียด
แน่น
อืม
ยิบเลยหน้า
เออ
อืม
ตายตามชาเวฟไปจริงๆ
ดัดโอ้โห
ให้เขา
แกเหงาแกไปคนเดียวเหงา
เขาเขาไปสบายแล้วให้เขาอยู่ลำบากที่นี่เหอะ
คุณครับคุณครับ
แกแกรู้ได้ไงว่าสบาย
เอ้าแต่ลำบากเขาก็กลับมาแล้ว
จุ
อืม
ชาเวฟอะนะ มาก็ไม่ต้องเอาวิ่งกันป่าราบ
เออแต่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 ยอมรับว่าชาวชาวชาวคนที่
โอ้
ชาวโลกเขานับถือ
นับถือคุณชาเวฟเนี่ยก็หลั่งไหลกันไปนะครับ
เออ ดูในภาพเห็นไหมโอ้โหเนืองแน่นเลย
โอ้โห
อืม
ปะ
มีการล้วงกระเป๋ากันบ้างอ่ะ
บิ๊กหา
อ๋อที่ไหนคนเยอะๆไม่ใช่ฉันพูดถึง
คุณยังตามไปล้วงเขาถึงนู่นอีกเหรอ อีตาล้วงเปลี่ยนชื่อได้แล้ว
ให้ ขโมยเขา
โปรดระวังคนเยอะๆ
ทำไมอ่ะ
อ้าวเวลาคนแน่นๆเยอะๆไม่เห็นเหรอ
เห็น
ล้วงกระเป๋าเออเอาเองนี่ท่าเห็นไหม
ก็เห็นเขาแน่นกันไง
เออบอกให้ระวังโดนล้วงกระเป๋า
เออ
อืม
บอกไว้เตือนไว้หรือประเทศเขาไม่มี
อืม
ก็น่าจะมี
กระเป๋าเหรอ
มีไหม
เออ
โอ้เขาอาจจะมีหนังไอ้นี่ด้วยซ้ำไปหนังอะไรนะที่ส่งไปจากบ้านเราอ่ะส่งไปจากสมุทรปราการอ่ะ
หนังจระเข้
หนังจระเข้
จระเข้เล็ก
จระเข้อะไรล่ะ
นั่นแหละเออพูดไว้แหมเพราะที่ไหนที่ไหนนะมันก็มีมิจฉาชีพทั้งนั้นแหละ
อืม
ครับ
บางทีอาจจะแฝงตัวซ่อนเร้นเข้าไป
อืม
อืม
อื
มันแฝงตัวซ่อนเร้นไปยังไง
ม
นี่ดูอย่างตาคนนี้ มันจะพลิกกันเลยกับชาวเวฟของคุณในระดับโลกเลย
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะฮิวโก้เนี่ยนะ
เออเออ
เออ
อันนี้ระดับไหน
นี่ระดับเอาเอาหรือจะเอาระดับแบบสูงก่อนไหม
เอาระดับสูงก่อนเลย
สูงเหรอ
เออ
สูงนี่มันต้องทหาร
โอ้คุณเล่นอย่างนั้น
สูงไปไหม
สูงไป
เขาบอกเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเคยเคยเคยได้ยินไหม
นี่นี่นี่ สูงต้องหก ต้องมีหกกับมีห้านำมา
เอาอีกแล้ว
โถอันนั้นดัมมี่แล้วแล้วก็ชกก็ให้เลย
เจ้า
ไฮโลไฮโลเออ
เออเหรอไฮโลเหรอไม่รู้ ไม่เคยเล่น
นี่ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคร่าวๆ
อืมเก็บตกอย่างเดียว
ครับ ผมก็จะฟังคร่าวๆเหมือนกันล่ะครับ
เออ เคยเคยได้ยินใช่ไหมเห็นกงจักรเป็นดอกบัว
เออเคยเคย
คุ้น
ทีนี้เขาเจอเลยครับที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าช้างในแถบรอยตะเข็บห้าจังหวัด
เออ
ที่เขาไออ่างลือในที่ว่าช้างป่าที่ออกมาตะลุยบ้านช่องคนแล้วก็มากินพืชพันธุ์ธัญญาหารเสียหาย
เอา อ่างหรือในจังหวัดไหนจังหวัดอะไร
ๆโอ้โห อ่างทองมั้ง
อ่างลือในอืม
เออ
เอาก็อ่างเหมือนกัน
ไม่ใช่
อ่างลือในอยู่นี่เขตติดต่อสระแก้วสระแก้วฉะเชิงเทรา
ไม่ใช่ อ่าฮะอ่าฮะ
ปราจีนระยองจันทร์ชน
อืม อืม
เนี่ย
โคราชไหมไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอโอ้โหของโคราชนี่เขาใหญ่นะ
เออ อาจจะถึงก็ได้หัวหัวอยู่นี่แต่
อืม
เออ
หางเขาอาจจะไปอยู่ทางเขาใหญ่
เอออ่าง
จ้า
อืมอาจจะแบบยาวกันไป
ลือใน เออ
เออ
ทีนี้ ก็มีข่าวว่าอ่าไอ้ช้างป่าออกมาลุยพืชพันธุ์ธัญญาหาร
ครับ
ทางราชการก็ส่งทหารเข้าไป
อ๋อ
ขุดคูเลย
ขุดคูคลอง
ครับ
อืมเอาเพื่ออะไรทำเพื่ออะไร
กั้นช้าง
ว้า
จะกั้นอยู่เหรอ
ขุดคูคลองอย่าไปกั้นช้างได้ยังไง
ได้ทำลึกๆเข้าไว้ อ่า
ช้างมันลงไปมัน
เอออย่างน้อยๆก็มาลำบากอ่ะแล้วอีแถบนี้ก็เอาอะไรขึงไว้ให้หมดเรื่องหมดราวไป
ข่ายได้ไหมตะข่าย
ตะข่ายได้สักห้าเซนไอหมอติดเลยดิ เอาตะข่ายไปดักช้างทีนี้ทหารเนี่ยเขาก็เข้าไปเลย
<laughs> อะไรขึงยังไง
อืม
เออ
เอาไปช่วยกันทำเต็มที่เลยแต่ทีนี้มีอยู่คืนหนึ่งเมื่อสองคืนที่ผ่านมา
อืม คืนหนึ่งเมื่อสองคืนที่ผ่านมาคุณพูดให้งงอยู่เลย
คืนที่แล้ว
อืมก็ว่าไป
คืนที่แล้วทหารพรานกับเจ้าหน้าที่ ป่าไม้ เขาเขาอยู่ด้วยกัน
เขาเป็นผัวเมียกัน
ทหารพราน ใช่ <laughs> นี่แหละ
ก็อยู่ด้วยกันมึง
แม่เขาอยู่ด้วยกัน
อ่า
คือเขาทำงานร่วมกัน
เออ
ครับ
ทหารพรานกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้อยู่ด้วยกัน
อือหือ
อืม
เห็นแสงไฟมาเลย
ผีกระสือแน่ๆแวบ
สองตา
อ๋อ
รถเสียงหึ่มหึ่มแกก็ส่งสัญญาณให้จอดเลย จอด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 
เออ
คนเร่งเครื่องวูบหนีเลย
อืม
ตามดิครับ
เออ
ตามไปปุ๊บไอ้คนโดดหนีเข้าป่าไปเลย
อือหือ
โอ้
จับได้แต่รถกับไม้
อ้าวแล้วแล้วเป็นไงล่ะแล้วคุณรู้ได้ไงทหารทหารอะไรเนี่ย
อืม
รถกับไม้ไม่ทันรู้ดิเห็นตากงจักรเลยที่ขนไม้พยุงมา
อ๋อ
เอารถตากงจักรตาทหารเนี่ยไปขนไม้พยุง
ตากงจักรเลย
อ่าเป็นป้ายทะเบียนของรถทหาร
ครับ
โอ้นี่กงจักรเป็นดอกบัว
ถูกต้อง
แล้วก็อะไรนะ
ที่มา
เป็นสองดอกจิกไม่ได้เหรอดอกกงจักรเป็นสองดอกจิกไม่ได้เหรอ
ไม่เอาไปทับทางเขาทำไม
ไม่เขาเขาเกริ่นมาพอมันสรุปตรงนี้ผมงงเลย
อืม
นี่เห็นไหม
กงจักรเป็นดอกบัวเนี่ย
อืม
ผมนี่มันขี้ลืมจริงๆเลย
ทำไมอ่ะ
ผมจะบอกว่าเป็นรถของ
วันนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่
<laughs> เจ็ด
อืม
อ๋อ
ที่ลืม
แม่นหน่อยไอ้ตรงนี้แม่น
เอาสำหรับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกรอบแล้วกันช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งนะ
เดี๋ยว เบรกเอ่ออีกเบรกหนึ่งดีกว่า
ไปหาตากงจักรให้เจอก่อนเดี๋ยวอีกเจอกัน
ไปหาชาเวฟดีกว่าไหม
ไปทำไมล่ะ
เอ้าไปดู